สำหรับในชุดนี้นะครับขอบอกว่าอลังการมากนะครับผมเป็นชุด 8x8 นะครับส่วนจะเป็นในชุดนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูกับพี่ขวัญอยู่หน้าร้านเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม โอเคครับเดี๋ยวสำหรับชุดนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวผม พูดให้ฟังนิดนึงนะครับสำหรับในชุดนี้ก็จะมีตู้ลำโพงนะครับเป็นตู้อันนี้เป็น BV หรือเทอร์โบพี่ขวัญ BV 18 นิ้วนะครับของ MP Power 8 ใบดอกที่ใส่ข้างในดอก OEM ไหม NPE OEM npe นะครับโครงดอกนะครับไว้ 4,200 วัตต์นะครับแล้วก็เสียงกลางนี่ก็จะเป็นตัว MP Power นะครับเป็นตู้ MP ตัว A112 8 ใบเหมือนกัน ส่วนชุดเครื่องใน rack ของเราก็จะมีด้านบนนี่ก็จะเป็นปลั๊กติด rack ใช้เป็นของMicrotech นะครับ Microtech ตัว S Shield 802 ก็คือเราเลือกใช้เป็นตัวที่มีรีเลย์ในตัวนะครับเพื่อไม่ให้ไฟมันกระชากนะครับเวลาเราเปิดใช้งานหรือปิดอย่างนี้นะครับให้มันมีรีเลย์หน่วงนิดนึงนะครับเราก็เลยเลือกใช้ตัวนี้แล้วก็สายเมนเบอร์ใหญ่ด้วย8ปลั๊กด้านหลัง2ปลั๊กด้านหน้า นะมีจอบอกโวลต์อะไรให้ด้วยส่วนตัวมิกเซอร์นะครับก็จะเป็นตัว XR16 นะครับ16 Input นะครับ4 aux นะครับแล้วก็มี out XLR ปล่อย Wi-Fi อะไรได้ด้วยนะครับ control ผ่านโน้ตบุ๊กหรือ iPad ได้นะครับหรือ เป็นระบบ Android iOS ได้นะครับตัวนี้ส่วนไมลอยก็จะเป็นของ Pro Plus UM18 1 ชุดนะครับไมค์2ตัว ปรับเปลี่ยนความถี่ได้ก็คือ Channel หนึ่งสามารถเปลี่ยนความถี่ได้ 20 ช่องความถี่ต่อ Channel ส่วน Processor quad digital นี่เราใช้เป็น Phantom i8 นะครับ Phantom i8 นี่ก็2 Input 6 Output นะครับก็มีฟังก์ชันต่างๆ EQ Limiter Compressor ให้ด้วยนะครับครบครันในตัวเดียว และก็ขุมพลังเลยครับผมขาดไม่ได้เลยขุมพลังนี่เราใช้เป็นของ myNPE นะครับ D-8004 2 แท่น แล้วก็กำลังขับนี่ก็ Channel หนึ่งอ่ะ8โอห์มอยู่ที่800วัตต์4โอห์มก็อยู่ที่ประมาณ 1,200 นะครับเป็น class H นะครับ2แท่นอันนี้เราเล่นที่4โอห์มนะพี่ขวัญนะชุดนี้
4 โอห์มครับผม
4โอห์มก็คือแท่นไหนขับอะไรบ้างครับ
ก็แท่นบนจะเป็นเสียงกลางครับ แท่นล่างก็จะเป็นเบสแต่ตัวนี้ก็จะเป็นการใช้ลิงก์สายสัญญาณเอาครับ
ครับผม ขับ low เนาะเบียด ลิงก์สายสัญญาณเอานะครับ
คือไม่ใช้ parallel ในเครื่องใช้เป็นสายสัญญาณ
อ๋อครับผมใช้เป็นแบบไวลิงก์สัญญาณด้านหลังเครื่องนะครับพร้อม rack ด้วยนะครับ rack ตัวนี้ก็น่าจะ 12U เนาะ
ถูกต้อง
12U
312ครับตัวนี้
312 แล้วก็ด้านบนนี่มันเป็นฝานะตัวนี้
ฝาปิดครับผม
ฝาปิดนะครับปกติมันก็ถ้าเกิดเป็น
ฝาปิด
mix analog เราก็วางบนเนาะพี่ขวัญเนาะตัวนี้
วางบนได้ครับผม
นี่เห็นไหมครับผม วางอะไรได้ด้วยพร้อมสายลำโพงถ้าหากท่านไหนที่กำลังมองหาชุดเครื่องเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นชุด 2x2 4x4 หรือ 8x8 นะครับแนะนำเลยชุดนี้ก็ได้นะครับผมถ้า 8x8 ราคาไม่เกิน 200,000 นะครับหรืออยากได้ในงบประมาณเท่าไหร่ก็จัดหาได้หมดนะครับทางร้านฮิปโปเรานี่ก็ จัดให้ตามงบของลูกค้าเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็เชิญชวนนะครับช่วงนี้นะครับใกล้จะถึงเทศกาลปีใหม่แล้วนะครับทางร้านฮิปโปของเรานะครับก็มีลดสินค้านะครับต่างๆ มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น power amp นะครับ cross mix อุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับก็จัดโปรโมชั่นส่วนลดเยอะแยะนะครับก็เชิญชวนพี่น้องนะครับชาวเครื่องเสียงทุกท่านก็มาเลือกซื้อเลือกชมสินค้าทางร้านฮิปโปของเราได้นะครับอย่าลืมนะครับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับจะมีโค้ดส่วนลดนะครับขึ้นอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเราสามารถนำโค้ดตรงนี้นะครับไปเป็นโค้ดส่วนลดในการซื้อสินค้าผ่านเว็บของร้าน Hippo Audio ได้นะครับผม
นกเขาซอยอายแน่นกเขาคอแดงมันเลี้ยงลูกแพ้ซื้อไม่แน่ซื้อไม่เห็ดแนวซื้อไม่แน่ซื้อไม่เห็ดเห็ดเห็ดแนว นางเอ๋ยฉันอยู่
โอเคครับใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้ช่างฟองแล้วก็ช่างขวัญลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ